Good, cute. Hi. Yeah, because they are different. I recognize
โอ้ เออเออ yes it's different. Thank you very much. โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ อันนี้แล้วก็เป็นกาแฟจากที่ไหนนะคะ เทพเสด็จทั้งสองอันเลย
ที่จริงมันเป็นฟาร์มของพ่อผมครับ อืมอยู่ที่ดอยสะเก็ดเทพเสด็จแหละ
อ๋อ แล้วอย่างนี้คือคั่วเองเลยด้วยไหมคะ
ใช่ผมนี่แหละเป็นผู้ต่อยอดเอาเมล็ดกาแฟนะมาคั่วต่อ
อ๋อ อันนี้ทำจากอะไรคะ
อันนี้เป็นเอ่อข้าวเหนียวดำอะครับผม แล้วก็ข้างในจะมีงาขี้ม่อนกับน้ำอ้อยอะครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นอาหารของทา
ทางเหนือนะครับผม
ทางเหนือเลยเหรอคะอ๋อ
ครับผม
โอเค
เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเชียงรายอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
ปายอะไรพวกเนี้ย
โอเคขอบ
ช่วงนี้จะเยอะหน่อย งานี่ก็เป็นงาขี้ม่อนนะฮะปีก็ออกทางเหนือ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูหนึบหนึบแล้วก็
ครับผม
จิ้มน้ำตาลอร่อย เป็นข้าวเหนียวปิ้งปิ้งที่มีรสหอมงางา
เมล็ดโกโก้สดเนาะโอเคอ้าวใครอยากชิม
หนูอยากชิม
อ่า อยากชิมได้เลยอ่ะเอามือมือ
โอ๊ย เมล็ดโกโก้สด
ให้
เคี้ยวได้เลยเหรอคะ
คือคือถ้าจะกินน้ำสดก็คือน้ำจากปุยขาวๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือน้ำโก
น้ำสดมี
แล้ว เม็ดมันก็ไม่ได้กินใช่ไหมลูก
เม็ดมันกินก็ได้ แต่ว่ามัน
จ้ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
กินได้ไม่เกินสองเม็ดนะ เพราะว่ามันเป็นสารแอนโทไซยานิดิน
เปรี้ยวเปรี้ยว
มันกินมากก็จะเมาหัว
อ๋อ
มันมีประโยชน์ต่อร่างกายแหละ นี่เลยคือสาเหตุที่เขาต้องเอามันไปหมัก
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อโอเค ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเอามาพันกิโล
จ้ะ
เราปอกเอาแต่เนื้อนี่นะเราเอาใส่ฉลอมใหญ่ๆ แล้วปล่อยให้น้ำมันหยดลงมานะ กว่ามันจะหยดลงมาติ้ง แล้วอีกครึ่งชั่วโมงมาอีกติ้งครึ่งชั่วโมงนี่นะ กว่าจะได้น้ำตัวนี้ ที่กินเนี่ยมีประโยชน์มหาศาลแล้วก็ไม่ใช่มีง่าย
And this is cocoa.
This is cocoa. This is cocoa from this uh from this is ใช่
ๆ โอเค
Yes.
Wow this is yours take it before.
รสชาติคล้ายๆ รสชาติคล้ายๆอะไรไม่รู้ <laughs> เปรี้ยวๆอ่ะ
อันนี้น้ำ
คนละรสกันอันนี้เหมือนกิน อันนี้เหมือนกินช็อกโกแลตแท่ง It's like uh taste like a chocolate bar uh not sweet not no sugar
เหมือนช็อกโกแลตแท้
It's like chocolate bar นะคะ เหมือนช็อกโกแลตแท่ง เหมือนช็อกโกแลตแท่งจริงอะ <laughs> ลองชิมไหมคะ?